ขอมือหน่อย ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
มา
ฉันไม่ติดเหล้ากาแฟ ฉันน่ะติดแกมากกว่า หัวใจตอนนี้ไม่ว่างเพราะมีเธออยู่ข้างๆยังไง เจอหน้ากันอยู่แทบทุกวัน เพื่อนมันทำให้เบื่อได้ไง มันจะเป็นไปได้ยังไง ฉันจะตอบให้หายสงสัย
วันแรกจะมาวันนี้เธอไม่เปลี่ยนเลย แบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไง
มา
แฟนผมน่ารักจังเลยครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ ใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักเกินไปครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ คนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย แม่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  พอมีแฟนก็หายตัวไปเลยนะ นี่เพื่อนไงยังจำได้อยู่ไหมล่ะ ใช่สิ แต่ก่อนนี้ตัวแทบติดกัน เดี๋ยวนี้แค่ทักแชทกว่าจะอ่านเกือบ10 วัน
ตอนโสดมันเหงาเก่งทักมาหาสามเวลา ตอนนี้แค่นัดเจอแทบจะกราบขอขมา จะติดแฟนก็มี limit หน่อยนะจ๊ะ ถ้าเพื่อนสนิทและคบก็ไม่เลือกใครละนะ
วันแรกจะมาวันนี้เธอไม่เปลี่ยนเลย แบบนี้จะไม่รักได้ยังไง
พร้อมกันได้ไหมคะมา
แฟนผมน่ารักจังเลยครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ ใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักเกินไปครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ คนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย
เธออย่าแกล้งได้เปล่า ขอต่อยทีนึงได้ไหม
ทุกคนเป็นไงรอนานไหมคะ
คิดถึงกันไหม
ขอกัดคำหนึ่งก็ได้ งำงำ
พร้อมกันค่ะ พร้อมกันมา
แฟนผมน่ารักจังเลยครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ ใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักเกินไปครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ คนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย แฟนผมน่ารักจังเลยครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ ใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็นไรแฟนผมน่ารักเกินไปครับ เจอแบบนี้
ก็ตายดีครับ คนอะไรไม่รู้ อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย
ต่อไปนะคะพบกับบิลลี่เบ้บค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จำได้ไหมที่ฉันนั้นเคยถามว่าจะเป็นอย่างไรถ้าเราทั้งสองในวันพรุ่งนี้จะตื่นขึ้นมาและเรา ไม่ได้พบกันอีกแล้ว
ถ้าวันหนึ่งที่เราต้องจากกันไป ถ้าเธอไม่มีฉันแล้วอยู่ได้ไหมคำถามมากมายที่อยากให้เธอนั้นตอบได้ยินมันบ้างไหม
ใจเต็มไปด้วยคำถามแต่ไม่มีเธอรับฟังอยู่อีกแล้วเหมือนตอนที่เธอและฉันเคยเคียงข้างกัน ไม่มีทางที่ฉันจะลืมทั้งเรื่องร้ายๆในวันที่เราจากกันและเรื่องดีๆที่ทำให้รู้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้นมันช่างสวยงาม กี่คำถามที่มันยังคาในใจ เธอรู้ไหมมันทรมานแค่ไหนเพราะคำตอบมันอยู่ในทุกนาทีที่ฉันเคยเคียงข้าง เธอ
ขอเสียงหน่อยแล้ว
ทุกเรื่องราวยังชัดเหมือนเมื่อวาน ฉันไม่เคยจะลืมแม้ผ่านไปนานทุกความสวยงามมีค่ามากมายให้เก็บ ไม่เคยทิ้งมันไปไหน
ใช้ชีวิตด้วยใจที่แตกสลายเพราะว่าเธอน่ะเป็นเหมือนสิ่งสุดท้ายเรื่องราวมากมายยังอยู่ในใจที่เจ็บ และเก็บความรักไว้
ใจเต็มไปด้วยคำถามแต่ไม่มีเธอรับฟังอยู่อีกแล้วเหมือนตอนที่เธอและฉันเคยเคียงข้างกัน ไม่มีทางที่ฉันจะลืมทั้งเรื่องร้ายๆในวันที่เราจากกันและเรื่องดีๆที่ทำให้รู้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้นมันช่างสวยงาม กี่คำถามที่มันยังคาในใจ เธอรู้ไหมว่าทรมานแค่ไหนเพราะคำตอบมันอยู่ในทุกนาทีที่ฉันเคยเคียงข้าง
ไม่มีทางที่ฉันจะลืมทั้งเรื่องร้ายๆในวันที่เราจากกันและเรื่องดีๆที่ทำให้รู้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้นมันช่างสวยงาม
เธอ
กี่คำถามที่มันยังคาในใจ เธอรู้ไหมมันทรมานแค่ไหนเพราะคำตอบมันอยู่ในทุกนาทีที่ฉันเคยเคียงข้างเธอ
ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ คิดถึงกันเปล่า ขอเสียงดังๆหน่อยแล้วว้าว น่ารักมากน่ารักมาก
ดีใจจริงๆ จะบอกว่าคิดถึงมากๆ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาวันนี้นะครับผมมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ น่ารักมากๆสุดท้ายแล้ว ท่อนสุดท้ายช่วยกันร้องได้ไหม ได้ไหมคะ ไปพร้อมกัน
พร้อมกันป่ะ
ไม่มีทางที่ฉันจะลืมทั้งเรื่องร้ายๆในวันที่เราจากกันและเรื่องดีๆที่ทำให้รู้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้นมันช่างสวยงาม กี่คำถามที่มันยังคาในใจ เธอรู้ไหมมันทรมานแค่ไหนเพราะคำตอบมันอยู่ในทุกนาทีที่ฉันเคยเคียงข้างเธอ กี่คำถามที่มันยังคาในใจ เธอรู้ไหมมันทรมานแค่ไหนเพราะคำตอบมันอยู่ในทุกนาทีที่ฉันเคยเคียงข้าง เธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครั
บิลลี่เบฟครั
บสวัสดีครับ
บเย้ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเชิญสาวๆขึ้นมาด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
มา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ โอ้ โอ้ย กองเชียร์หนักมาก
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
ไปอีกไปอีกไปอีก
มา มา
โอเคโอเค
โอเค
โอเคเดี๋ยวน้องช่วยเตรียมยาดมให้น้องกันด้วย
โอเค พี่รู้แล้วว่าเราไม่ควรท้าทายกับระบบนี้
ถูก
โอ้โหเกือบยืนไม่ไหวนะฮะบนเวทีนี้เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ
ครับผม
แนะนำตัวกันทีละคนนะฮะเลยแล้วกัน
ไหนก่อนฝั่งนี้นะ
ฝั่งนี้ก่อนนะเรียงมาเลยเนาะ
มา
สวัสดีค่ะ แพรเนรินยาค่ะ
สวัสดีค่ะพลอยน้อยกานรินทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะเฟย์ค่ะ สวัสดีค่ะเมยดาค่ะ
โอ้โห
สวัสดีครับเบฟธนทัศน์ครับ
อ่ะคนสุดท้ายมา
สวัสดีครับพี่บิลลี่นะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
อันนี้เขามีการแข่งขันใครร้องดังสุดปะ
ใครเบาตกรอบ
อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเค ประมาณนี้
ประมาณสวัสดีครับแคนอติรุธ
สวัสดีครับน้องแคนครับผม โอ้โหอ่ะ
น่ารักมาก
เชื่อละว่าเสียงดีจริงๆอ่ะเหลืออีกคนบนเวทีฮะสักหน่อยฮะพี่หนิงสยศาสตร์ครับผม
ขอมี moment นี้บ้าง
อ่ะ
โหไม่เคยมี moment แบบนี้เลยขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเราอัดไปลง IG ซะหน่อย
ถูกเดี๋ยวน้องอ่านไว้ให้พี่หน่อยนะ
เนาะ โอเคครับวันนี้ได้มาร่วมงานกับเรานะครับถามทีละคนเลยดีกว่าว่ารู้สึกไงบ้างวันนี้มางานแพรว Charity นะครับในปีนี้ด้วยเริ่มเลยคนนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ
โอ้ครับคือเราผมอยู่กับแพรวมาทุกปีเลยครับตั้งแต่เข้าวงการมาก็ดีใจครับที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะมา
โอเค ครับ
charity กับทุกคนในวันนี้นะครับก็ดีใจมากที่ได้มาแล้วก็มามอบความสุขให้กับทุกคนหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกลับไปเหมือนกันนะครับ
แก เบ้บครับ
ครับผมก็ปีที่ 2 แล้วครับที่เบ้บได้มางานแพรวชาริตี้นะครับปีที่แล้วเนาะก็เป็นเรื่องราวของการทุนการศึกษาแบ่งปันแต่ว่าปีนี้เป็นเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นเรื่องที่แบบดีมากๆครับผมก็ วันนี้ดีใจที่เจอทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณแพรวมากที่ให้พวกเราทุกคนมาในวันนี้ครับ
เชิญน้องเมย์
โอเค ต่อไปน้องเมย์ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็ คือปีนี้ก็เป็นปีแรกของเมย์ที่ได้มาแบบเยือนแพรวเลยก็รู้สึกขอบคุณแพรวมากๆค่ะที่แบบว่าเชิญพวกเรามาก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ เห็นว่าเขาจะ ประมูลไปช่วยสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าแบบดีใจที่ได้เป็นส่วนเล็กๆของโครงการนี้ค่ะ
โอเค เฟย์ครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วเป็นเกียรติมากเลยค่ะแล้วก็ดีใจมากๆที่ทำให้เฟย์ได้มาเจอแฟนๆวันนี้ค่ะ
พลอยน้อยค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นขอยินดีกับแพรวนะคะแล้วก็ขอขอบคุณที่เชิญพวกเรามาในวันนี้แล้วก็จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้พวกเราได้เจอกันค่ะ
ปิดท้ายก็ด้วยแพรค่ะ
ค่ะก็ปีนี้เป็นปีแรกของเด็กดีมด้วยนะคะยังไงก็ขอบคุณแพรวนะคะที่ให้โอกาสกับพวกเรานะคะแล้วก็หวังว่าปีต่อไปก็พวกเราจะได้มาอีกนะคะ
ได้มาแน่นอน
มาแน่นอนขนาดนี้นะครับสุดท้ายฝากผลงานกันนิดนึงครับ เริ่มต้นจากทางไหนมาไล่กลับมา
ค่ะก็ของแพรนะคะฝากคุณอ้นในเรื่องปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะ ก็ใกล้จะได้มาแล้วอดใจรออีกนิดนึงนะคะขอบคุณค่ะ
สำหรับพลอยก็รอติดตามคุณอ้นเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็ฝากผลงานในอนาคตแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมีมาให้ติดตามเรื่อยๆค่ะแล้วก็ IG พลอยน้อยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะก็ว่างๆนะคะก็กลับไปวนดูฝันรักรอบนิทายอีกสักรอบที่ลอยด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็เราสองคนก็จะมีแฟนมีตที่จีนค่ะไงก็ฝากด้วยนะคะ
มา
ครับผม
ครับ
ยังไม่ได้ฝากเลย
ครับ
ยังไม่ได้ฝากยังไม่ได้ฝากเลย
ครับผมก็ ฝาก The Sign ลางสังหรณ์ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝาก มูมูเต้าหู้สตอรี่ด้วยนะครับ ตอนนี้ กำลัง เรื่องราวตอนนี้กำลังมีความสุขเลย อบอุ่นแล้วก็เปียกปอนกันน่าดู ฝากติดตามด้วยนะครับทางช่อง Idol Factory ครับและที่สำคัญเรายังมีแฟนมีตที่เบอร์ลินที่เยอรมันด้วยนะครับสิ้นปีรอเจอกันนะครับ
ครับผม แล้วก็ครับผมเพิ่งประกาศไปเมื่อวานครับผม ครับผม ก็เป็นแฟนมีตวันเกิดนะครับ ครั้งแรกของเบฟนะครับ Nightmare ธนทัศน์ Solo Stage
ครับ
ครับผม กำลังจะจำหน่ายบัตรในวันที่ 14 กันยายนนี้ครับ ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ เจอกันวันที่ 5 นะครับทุกคน 5 ตุลานะ
เต็มแน่
เต็มแน่ๆถือว่าเป็นการปิดท้ายเวทีวันนี้ได้แบบอลังการนะแล้วก็มีความสุขกันทุกคนนะครับ เรียบร้อยอยากให้รอติดตามผลงานของน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ โอเค ส่งเสียงดังนะครับให้กับน้องๆทุกคนเลยนะฮะบิลลี่เบฟเฟเมแพรและก็พลอยน้อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ